สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเลยครับ5 นาทีครับ
ยกให้ออยแล้ว พี่แพทวันเกิดค่ะ
จ๋า มันเกิดที่ผ่านมาใช่ไหมอายุ45แล้ว
เท่าไหร่นะคะ
45
ไม่เชื่อเลยค่ะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอจริงๆ45ไม่โกงไม่โกง
พวกนี้เป็นพยาบาลคุณเหรอ
คิดว่า25
สี่ <laughs> ปากหวานแหละ
เป็นไงบ้างครับ45 ปีเป็นยังไงบ้าง
คือมันเติบโตขึ้นนะฮะเรียกว่าจริงๆแล้วคนเราก็เติบโตตามอายุอยู่แล้วแล้วก็เนื่องด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบก็อย่างที่บอกว่าพอเราออกมาเนี่ยจากสถานะที่เป็น ลูกชายคนหนึ่งก่อนหน้านี้ที่อยู่ข้างในนะก็ให้คนอื่นเขาดูแลเรา พอออกมาเนี่ยเราพอมีการมีงานพอมีรายได้นะเราก็มีหน้าที่ที่ต้องกลับมาดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะไหนจะบริษัทของตัวเองที่เปิดอีกไหนจะทีมงานต่างๆที่เขามาช่วยงานเราอีกนะครับก็เรียกว่าต้องทำงานหนักขึ้นต้องหารายได้นะแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับก็เป็นปีที่เติบโตแล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยทำแล้วก็ได้ทำครับ
ตอนนี้โฟกัสงานหลักๆอยู่ที่ไหนอะพี่แพท
โหงานหลักๆจริงๆแล้วผมมีหลายงานมากๆเลยตอนนี้นะฮะหนึ่งงานหลักเลยตอนนี้ก็คืองานบรรยายโดยสายวิทยากรให้ความรู้กับน้องๆเยาวชนนะฮะก็มีโอกาสได้ไปร่วมในหลายๆหน่วยงานนะอย่างทางปปส.เองกรมราชทัณฑ์นะฮะทางศาลเด็กเยาวชนก็มีนะครับแล้วก็ทำธุรกิจด้วยนะครับก็เป็น TikToker ไลฟ์สดนะครับขายของแล้วก็มี product ของตัวเองนะก็เป็นผลไม้ แปรรูปนะครับชื่อแพทพาเพลินเป็น product แรกของตัวเองนะครับแล้วก็ในอนาคตอาจจะมี product อื่นด้วยนะครับส่วนของงานเพลงงานคอนเสิร์ตก็ยังมีนะครับผมล่าสุดก็มีซิงเกิลของผมที่เพิ่งออกมานะชื่อเพลงแล้วแต่นะก็ยังมีเพลง cover ตามมานะฮะแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็จะมีเป็นเวอร์ชันที่เป็น live session นะฮะในหลายๆเพลงนะครับก็ติดตามได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเยอะมากเลยครับ
พี่แพทค่ะล่าสุดพี่เสกออกมาไลฟ์สดแล้วก็เหมือนแบบว่าใส่เสื้อแบบว่าไม่เหมือนแบบว่าผู้ขังคนอื่น
เรื่องล่าสุด
คือจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าในเรือนจำนะครับ ผู้ต้องขังหรือนักโทษที่เขาทำกิจกรรมเขาจะมีพวกเสื้อชมรมอะไรอยู่แล้วนะคือในชีวิตปกติอ่ะเขาคงไม่ได้ใส่เสื้อแบบนั้นหรอกนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่อง ปกติอยู่แล้วในการที่ทำกิจกรรมแล้วก็มีเสื้อของทีมมีเสื้อของกิจกรรมนั้นๆเพื่อสื่อให้รู้ว่าเป็นโครงการอะไรกำลังทำอะไรอยู่
แล้วก็มีเสื้อแบบสกรีนเสกโลโซคนก็มองว่าได้รับอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น
นะครับ
ทำไมมีชื่อบนเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่น่าเกี่ยวหรอกเพราะว่าชีวิตประจำวันเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อแบบนั้นอยู่แล้วนะครับก็อย่าไปมองแบบนั้นเลยนะฮะเรามองสิ่งดีๆที่พี่เสกต้องการจะสื่อสารออกมาดีกว่าเรื่องของเพลงเรื่องของเนื้อหาเพลงนะครับผมว่าไปมองตรงนั้นดีกว่านะครับ
เรื่องเสื้อนี่ปกติแล้วมันสามารถทำได้ใช่ไหมการสกรีนชื่อตัวเองบนเสื้อทางเรือนจำเขาอนุญาตใช่ไหมหรือว่าเป็นทางเรือนจำทำให้
จริง ผมว่าอันนี้ต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าเขามีกฎหรือมีการอนุโลมอะไรยังไงบ้างนะครับแต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยมักจะเป็นชื่อของชมรมหรือกิจกรรมนั้นๆมากกว่าครับ
พี่แพทแต่ว่าตอนนี้หลายๆคนตีความไปว่าเวลาดารา ที่เข้าไปแบบถูกฝากขังจำคุกอะไรอย่างเงี้ยจะได้รับอภิสิทธิ์ดีกว่าคนอื่นตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยคนตีความไปแบบนั้นแล้ว
ไปสิบ้าง
คือเอาตัวอย่างตัวผมเองดีกว่านะฮะไม่พาดพิงถึงคนอื่นตัวผมเองเนี่ยไม่มีได้รับอภิสิทธิ์ใดๆ นะครับ 100% ในกล้ายืนยันได้ส่วนคนอื่นเนี่ยผมไม่ทราบไม่กล้าการันตีนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยการดูแลของทางเจ้าหน้าที่นะส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามให้ดูแลได้เท่าเทียมกันหมดแหละเพราะว่าถ้าเขามี ความเหลื่อมล้ำเนี่ยย่อมจะเกิดปัญหาในเรื่องของการปกครองนะฮะผมว่ามันจะเกิดปัญหาตรงนี้มากกว่านะครับ
สุดท้ายอยากให้พี่แพทให้กำลังใจพี่เสกหน่อย
ล่าสุด ให้กำลังใจ
โอ้จริงๆแล้วผมว่าดูจากภาพข่าวสีหน้าของพี่เสกแกก็อยู่ได้นะสบายแล้วผมว่าการไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ปลดล็อกนะครับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตน่าจะเป็นเวลาที่พี่เสกแกได้พักผ่อนแล้วก็ได้ปรับในเรื่องของความคิดนะเรื่องของทัศนคติผมเชื่อว่าการอยู่ในนั้นเนี่ยจะทำให้พี่เสกมีสมาธิมากขึ้นนะแล้วก็มีเวลาในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับซึ่งระยะเวลาการเขาเรียกต้องโทษของพี่เสกเนี่ย ไม่ได้เยอะมากนะผมเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงจะได้ เห็นพี่เสกออกมาจากที่นั่นแล้วก็มาร้องเพลงให้เราฟังกันอีกครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะ
Welcome to Star Society.